กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้มากับเกม The Planet Crafter อีกแล้วนะ กับเครื่องใหม่นะครับผมชื่อว่า DNA Manipulator นะครับผม เราจะสร้าง ต้นไม้จากสิ่งพวกนี้ได้นะครับผมก็ส่วนผสมจะมี Mutagen Tree Bark แล้วก็ Seed ชังฮาชังกะนะครับผมก็ ไอ DNA Manipulator ก็คือสร้างจากเครื่องนี้ นะแล้วพอ ไปเอาเศษไม้จากไบโอโดม2แล้วก็ mutagen ก็จะสร้างสิ่งนี้ได้ครับ นี่ Tree Spreader Lenifolia นะครับโอ้ชื่ออ่านยากๆครับผมก็ หลังจากที่ผมปลด ระบบขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนไป ผมก็ปลดTree Spreader มาได้ แล้วก็ Food Grower Tier 2ส่วน Beehive เนี่ยปลดแล้วแต่ว่าเหมือนจะต้องหาตัวอ่อนของผึ้งนะครับ ผมไม่รู้หาจากไหนด้วยเดี๋ยวค่อยมาหา แล้วก็ตอนนี้นะครับของที่เราปลดออกมา เราปลดส่วน Super Alloy Rod ได้แล้วก็คือต้องใช้ 9 ก้อน เพื่อปลดนะครับผมแล้วก็ Seed Spreader Rocket อันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มออกซิเจน 5,000 เล็งไว้ว่าจะเพิ่มทีเดียว 5,000 เลยนะครับ เพื่อที่จะเร่ง ออกซิเจนในอากาศเนาะ ก็เดี๋ยว เราจะทำวันนี้หลายอย่างเลย มีงานจะทำเยอะมาก ก็ตอนนี้เรามีต้นไม้แล้ว เราจะไปปลดต้นไม้ก่อน เอาต้นไม้ไปใส่ Tree Spreader ก่อนครับผม โอเค ใส่เลย เริ่ม growth แล้ว ก็แบบนี้ครับผม พอผมปลดถึงขั้น Super Alloy Rod ใช่ไหมเนี่ย พอถึง Alloy Rod ปุ๊บ ความจริงมันต้องอยู่ในอีกหมวดนึงเนาะ พอปลดปุ๊บมันมีไอ้เจ้านี่โผล่มาครับผม ผมไม่แน่ใจว่า <laughs> มันมาจากไหนนะ แต่ว่ามันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องไปเช็คดูครับผม ก็เดี๋ยวก่อนหน้านี้เราจะไปเช็ค ก่อนว่าเราจะ เพิ่มออกซิเจนยังไงดีนะ เราจะเพิ่มทิ้งไว้ 5,000% ก็คือทำไว้ 5 เครื่อง ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ต้องดูก่อนว่าส่วนผสมใช้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราทำ Satellite Tier 3 และ Tier 4 ได้เลย แต่ว่าต้องเอา Alloy Rod เยอะมาก 3 แท่ง 9 3 27 แล้วก็ Circuit Board เนี่ยผมรู้แล้วว่ามาจากไอ้เครื่องนั้นที่เราบอกว่าต้องใช้ Tier 2 ในการทำลาย Map นี้ก็เหมือนกันครับ Map Information Rocket น่าจะเปิดได้หมดเลย โอเค แล้วก็ Drone Visualization Rocket ทุกอย่างจะใช้ Circuit Board เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เราเอา C ก่อนนะ เอา Seed Spreader Rocket มี Tree Bark Mutagen Bacteria โอเค เหมือนจะทำได้ครบเลยแหละ เราต้องการ 5,000% หรอ ต้องการน้ำเยอะมากเพื่อที่จะทำ เขาเรียกอะไรนะ แบคทีเรีย sample นะครับผม ซึ่งไอ้แบคทีเรีย sample ไม่น่ายาก แบคทีเรีย sample เนี่ยทำได้เยอะมาก เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บ ไอ้พวกนี้ยังไม่เอาไปครับ ออกเดินทางเมื่อไหร่ค่อยลุย เราจะทำกี่เครื่องนะ ตอนนี้มี3 6 9 4 5 6 7 8 9 ได้ 3,000% ก่อนนะ 3,000 ก็ 3,000 ครับ 1 2 3 นี่ผมไปไล่เก็บนอกรอบมันนั่นก็เลยนะ 1 2 3 4 กินไปก่อน 5 6 2 4 6 โอเคได้ 3 ไปทำแบคทีเรีย sample ก่อนครับ แบคทีเรีย sample 3 อันเนาะ มันต้องใช้ mutagen ไม่ใช่แบคทีเรีย sample mutagen ก็ต้องไปเอามีเทนอีก 3 ซัลเฟอร์อีก 3 ปล่อยมันทีเดียว 3 ลำเลยผมโลภ 1 2 3 โอเค แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมมาแอบปล่อยทีหลังเนาะ แบคทีเรีย แล้วก็มีเทน มีเทนครบ ทำไอ้นี่เลยครับ แบคทีเรีย mutagen 2 mutagen 3 และอะไรต่อ อันนี้ 3 นี้อย่างละ 2 2 2 tree bark tree bark เหมือนจะมีอยู่ในตู้อยู่บ้าง 1 แล้วก็ในไบโอโดมน่าจะมีอีก 2 อันครับ มันขาดอะไรเพราะเมื่อกี้ผมลืมจำไปไง บ้าบอ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อน ลืมจริงๆว่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน อะไรครับ เสียเวลาแป๊บเดียว โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้กำลังจะบินเลยแหลกพอดี อะไรงั้นเดินปกติเอา ตึ๊ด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 โอ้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 ยหายแหลกสรุปไม่ไหวแล้ว ชึบชึบปึ๊บ โอเค ต้องค่อยๆเดินพอมันแหลก โอเค ปึ๊บ เหลือโอ้โห ต้องทำแบคทีเรีย sample อีกต่างหาก <laughs> โอ้โห แบคทีเรีย sample อีก 3 อัน เพราะฉะนั้นต้องการน้ำ เยอะมาก น้ำต้องการอีก เท่าไหร่วะเนี่ย ต้องการ 9 นะ แต่จะเอาแบคทีเรียทั้งหมด เพราะเรามีสาหร่ายครบแล้ว 1 2 3 4 เหมือนในบ้านจะเหลืออยู่นะ โอเคเดี๋ยว ชื่อ ขออีก 5 ขออีก 5 ก็ปลดได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> ขาดอีก4ว่ะ ไม่ได้ซ่อนน้ำไปตามนี้มาเลยเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยว หมดเลย เนี่ยสาหร่ายเราเหลือบานเลยแต่ว่าน้ำไม่พอนะครับ ไม่รู้ว่าเล็ก water collector นี่จะผลิตได้เร็วไหม6แสดงว่าส่งได้2ลำ เอา2ก็2เตรียมรอไว้ก็ได้ว่ะ2ก็ใช้สาหร่ายอีก6ครับ1 2 3 4 5 6โอเค ปล่อย2ลำนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ 2,000% เลยนะ1 2โอเค ดูไว้ก่อนนะ ออกซิเจนมี 7,900 โอ้เราเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นไป เนี่ยพอออกมาตรงนี้ปุ๊บแหลกเลย ยังว่าแหละ object มันเยอะ ชุบชุบ ไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวเราต้องไปลุยตรงไอ้ที่มันขึ้นสัญลักษณ์อีกผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โอเค Seed Spreader อันที่หนึ่ง งวบเรียบร้อยโอ้ยต้นไม้เต็มเลย ปล่อยได้ ไปแล้ว โอ้โห คุ้มจัดจัด ฟิว bye bye โอเคอันต่อไป อันที่สอง ยิงไปอีกอ่ะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยิงไปอีก รอบออกซิเจนนี้รู้สึกว่าอากาศจะเยอะขึ้นนะครับผม แล้วมันทำไมบินเอียงแล้วลูก ไปบินขึ้นไป โอ้ยเขียว <laughs> ออกซิเจนกับต้นไม้เต็มเลยครับผมโอ้โหไปดูซิว่า บวกไปเท่าไหร่นะครับผม ว้าวหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ออกซิเจนเป็นแสน อย่างเอา บวกไปแค่ 2,000 นะเฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โหบอกเลยคราวนี้คุ้มละ รู้สึกว่าคุ้มมากๆครับผม โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวฝากของไว้ที่ตู้ไหนตู้หนึ่ง เก็บไว้เพื่อรอยิงอันต่อไปครับ เดี๋ยว โอเคฝากตู้นี้แล้วกัน อันนี้รอน้ำกับ น้ำอย่างเดียวสาหร่ายมีแล้ว โอเคเตรียมของ เราเก็บไว้ในโคบอล เราจะเตรียมเดินทางครับผมเดี๋ยว นะต้องกินอาหารให้เต็มก่อน ชึบแล้วก็ น้ำเดี๋ยวไปเอาข้างนอก เดี๋ยวอาหารเอา ไปอันหนึ่ง เราไม่ได้เน้นไปขนของครับเน้นไปดูว่าคืออะไรนะ ปึ๊บ ชึบโอเค กินหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นอีกหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเอางี้ผมไม่รู้ว่าจะเดินเจอตรงไหนนะตอนไหนด้วยเดี๋ยว เจอเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะหลังจากที่มั่วมาตั้งนานแต่ว่า นึกออกพอดีว่าเคยเจอถ้ำเห็ดครับผมก็ มันจะเป็นถ้ำที่มีเห็ดเยอะๆนะครับแล้วก็จะเจอไอ้เครื่องเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีความหมายยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยว จะลองคลิกมันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ Warden Key นะครับ เราจะได้ Warden Key มาแล้วก็ ผมรู้สึกว่าแถวๆนี้มันจะมีประตูปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Warden มันจะมีมุมอยู่ด้านหนึ่งที่ เราต้องใส่กุญแจนะครับเดี๋ยว ขอมั่วๆซั่วๆดูก่อนนะ มันที่อยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยว เก็บของก่อนของจำเป็น โอเค ลูน่า เรามีแล้วไม่เป็นไร แหมพอจะหาของแล้วมึง หมอกลงใช่นะ ผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะ ที่จะมีจุดให้เราใส่ ไอ้เจ้าวาเดน ขอมั่วก่อน ขอมั่วดูก่อน พอเราเคยมั่วซั่วมาเจอ สักรอบหนึ่งแล้วมันก็ต้องเจออีกสิวะ ของไม่ค่อยดีเลย ชื่อเฮ้ยเจอแล้ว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  โอเค Warden Key ใส่ไปเลย เรียบร้อยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วจะมีอะไรให้เราไม่น่าเดี๋ยวขอชาร์จออกซิเจนก่อน ก่อนเข้าไปเดี๋ยวจะเสียเวลาครับ ชุบ แล้วก็กินน้ำกินอาหารรอเลย โอเค เราจะเอาไปด้วยนะเพราะว่าเผื่อมันทะลุไปอีกฝั่งนึงครับเราจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคอุ้ยเป็นถ้ำวิหารแหละ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือวิหาร วิหารอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมีของด้วยแหละ มี message นะครับสำหรับคนที่มาถึงครั้งแรก นี่ก็เป็น message ใช่ไหม โอเค ทุกอย่างเป็น message โดยที่เดี๋ยวนะ มันมีออกซ้าย ออกขวา ออกซ้าย ออกขวาเลย งั้นเดี๋ยวผมอ่านให้ครบเลยแล้วกันนะ มันจะมีทุกห้องเลย โอเค เจอ Warden Key อีกหนึ่งอันครับ ไม่รู้มีไว้ทำไมนะ มันจะบอกพิกัดด้วยนะ แต่ว่าเรา <laughs> ยังไม่แม่นขนาดนั้น เราก็มั่วๆตัวๆไปก่อน โอเค มี Warden Key อยู่หนึ่งห้อง แสดงว่า อาจจะต้องเอาไปปลดห้องใดห้องหนึ่งต่อนะครับ อาชิบอาชิบอาชิบ โอเค อุ้ย บ้าบอ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ว้าว นี่มันวิทยาการล้ำหน้าโคตรๆเลยนะครับผม ประเด็นหลักคือถ้าเราบินไปไม่ถึงตกไปนี่จะตุยไหมเนี่ย เราไม่เห็นพื้นด้วยนะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวขอ save ก่อนทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่ไว้ใจตัวเองว่ะ เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บ เอา อย่าบอกนะ เอา jetpack เราก็ทำงานดีกว่า jetpack เราไม่ทำงานอะ เวรแล้วไงครับ เกือบแล้วดีนะเมื่อกี้ไม่ลองกระโดดลงไปอะ มันต้องมีที่ กลไกแน่ๆ เดี๋ยวขอหาก่อน มันต้องมีกลไกอะไรสักอย่างที่พอเราวาง Warden อีกอันนึง แล้วมันจะต้องทำงานแน่ๆเลย เดี๋ยว ขอหาทางก่อนนะ ชึบชึบชึบ นี่เป็น Warden หรือว่าต้องวางไว้นั่นแหละถึงจะ เปิดนะ เดี๋ยวไปดูก่อน พอวางเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูห้องเดิมว่า มันมีทางไหม ถ้ามีทางแสดงว่าเกี่ยวกันครับ ขอดูก่อน ชุบชุบ ไม่มีว่ะ โล่งเชีย แล้วฉันจะไปหาของได้ยังไง อุ้ย มันเป็นคลังเลยนั่นน่ะ มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยครับผม เชื่อผม ถ้าเราไปไม่ได้เขาอาจจะให้เราเก็บ Warden Key ไว้เฉยนะ เดี๋ยวนะ ขอสร้างห้องก่อน อย่าบอกนะ เชื่อแล้ว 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 ออกซิเจน low วายตายแน่ๆครับผม บอกแล้ว มันสร้างของไม่ได้อะ อู้เกือบไป ออกมาเกือบไม่ทันครับผม ให้ตายเหอะ รอดมาได้ไงวะเนี่ย โอเค งั้นกลับไปเอา Warden Key ผมว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างแน่ๆ ชึบชึบชึบโอ้ดีนะว่ามันไม่แหลกอ่ะ นี่แหละมันต้องมีเงื่อนไขของ Warden Key แน่ๆ ไม่มีอะไรซ่อนใช่ไหมลูกไม่มีใช่ไหม โอเคเดี๋ยวขอมั่วสักแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยว ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็รอเงื่อนไขครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ ชึบชึบรอดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันไม่มีอะไรซ่อนตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหโล่งเลย ข้างล่างมองไม่เห็นอะไรเลย เอาไงดีเนี่ย ไม่กล้าโดดอ่ะ กลัวไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะว่ามัน auto save ด้วยเนาะ ไม่เป็นไรเราเก็บ Warden Key ไว้ครับ The strange device seems to be used open machine มันเอาไว้เปิดกลไกต่างๆได้แสดงว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่ไว้ปลดแน่ๆ โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรครับขอ save แล้วก็เดี๋ยว ขอลุ้นเลยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าล่วงไปมีแต่ตายก็ตายใช่ไหม อ๋อ จบกัน ไม่น่าไปเลยกู ตายอย่างเดียวครับผมล่วงไปคือตาย แล้วห้องนี้มันห้ามใช้เจ็ตแพ็คด้วยอ่ะ เอาเรื่องแน่นอน โอเคครับถ้างั้นไม่คุ้มแล้วนะ กับการที่เราจะไปนะครับ เมื่อกี้โดดลงไปก็คือตายโอเค ถือว่าไอ้นี่กันไป ทีนี้ เอาตัวรอดครับผมกลับบ้าน ให้ได้เพราะว่า เราต้อง กลับไปตั้งหลักครับผมเราเอา Warden Key กลับไปด้วย โอเค เอา นี่ก็อีก Warden นึง แต่ว่ามันต้องเปิดประตูไว้ใช่ไหม โอเคครับก็ กลับบ้านกันเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะก็ ถึงอย่างสวัสดิภาพนะครับผมก็ EP นี้ถือว่าปลดล็อกหลายอย่างนะเราไปปลดล็อก เมืองพิเศษนะผมว่า มันต้องมี วิธีทำให้เราไปได้เชื่อผมก็เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีก่อนนะถ้าผมหาวิธีเจอหรือไม่เจอยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนะครับผมแต่ ถือว่าเป็นการค้นพบที่ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ EP หน้าเนี่ยน่าจะมีโดรนไว้วิ่งแล้วล่ะเชื่อเถอะแรงแน่นอนผมว่ามันดีเพราะมีโดรนนะครับผมโอเค รอลุ้นกันเลยนะไว้เจอกันนะจ๊ะบายบี